จริงๆ เร็วๆนี้อาจารย์พูดถึงหนังสือเรื่องหนึ่งนะฮะชื่อ The Chaos King อาจารย์บอกว่าเป็นหนังสือที่น่าสนใจมาก อยากให้เล่าถึงความน่าสนใจของมันพอสังเขป
หนังสือเรื่องเล่มนี้เนี่ยผมได้รับการแนะนำจากผู้แปลเนี่ยโดยบังเอิญ
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกผมสนใจเรื่อง Net Zero อยู่เรื่อง
ครับ
Climate Change แล้วก็ลงทุนเกี่ยวกับ บริษัทในนี้อยู่ เขาจะเล่าเรื่องความเสี่ยงที่หลายคนอาจจะไม่ได้รับรู้ได้ก่อนอย่างเช่นโควิดอย่างเงี้ยช่วงที่มันเกิดแรกๆมีใครตื่นตัวมั้งว่าเฮ้ยมันจะรุนแรงขนาดนั้น
ไม่มีใครคิด
ไม่มีแต่
ครับ
แต่มันมีนักลงทุนระดับเพื่อนของบัฟเฟตต์อะบิลแอคแมน
อืม
รู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันจะชิบหายกันทั้งโลกเว้ยต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งสุดท้ายมันเกิดอย่างนั้นจริงๆแล้วเขาก็เตรียมการเอาไว้เพื่อที่จะป้องกันพอร์ตเขาและแถมสร้างผลตอบแทนได้มหาศาลด้วย เขาก็พูดถึงโลกร้อนเรื่องภัยพิบัติไม่น่าจะเกิดขึ้นเรื่องการสงคราม
ครับ
เขาจะพูดอีก สามสี่ เรื่องในหนังสือเล่มนั้นน่ะ
อืม
ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่จะ ส่งผลให้เกิดไอเหตุการณ์รุนแรงซึ่งอาจจะมีผลต่อพอร์ตการลงทุนของเราต่ออะไรอีกหลายๆอย่างซึ่ง
อืม
ต้องระวังไว้ เป็นเรื่องอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมรู้ว่าผมมองเรื่องของ Net Zero เนี่ยเรื่องของโลกร้อนเนี่ยเราเตรียมลงทุนเตรียมรับอะไรพวกนี้น่าจะมาถูกทางด้วย
อืม
นั่นแหละหนังสือเล่มนี้ผมถึงได้บอกว่าทุกคนควรจะอ่านโดยเฉพาะพวก
ที่
fund manager พวกนักลงทุนนะ
อืม
นะต้องได้อ่านหนังสือพวกนี้ไม่งั้นคุณจะเสียใจที่คุณไม่ได้ไม่ได้อ่านเล่มนี้ จริงๆเราเราต้องขยันศึกษานะแล้วก็มอง มองโลกให้ออก มองว่าอะไรมันจะเกิดแล้วก็อะไรที่มันใช่อะไรที่มันไม่ใช่ เพราะเมตาเวิร์สผม ผมมองไม่ออกเลยว่ามันจะไปได้กำไรอะไรยังไงวะ
อืม
คือตอนแรกของ Facebook ผมก็ไม่เข้าใจมันนะ
ครับ
พอผมได้ใช้บริการของมันผม
ซื้อ ad มันซื้อ ad มัน
เออผมรู้เลยผมเข้าใจนี่ผมเข้าใจผมก็ได้ไงผมก็ได้มาไม่เยอะเราก็ได้มาแค่นิดหน่อยเท่าตัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม นั่นแปลว่าจริงๆไอ้ความรู้นะฮะที่ใช้ในการลงทุนมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่แบบดูยากซับซ้อนอย่าง Carbon Capture ก็ได้นะฮะคุณเคยซื้อ
ไม่ เลย
ad Facebook แล้วคุณเห็นว่ามันทำเงินได้จริงๆมันยิงถึงลูกค้าได้ตรงจุดแล้วสุดท้ายเนี่ยคนบริษัท
อืม เออ
Media Agency สมัยนี้ก็จะไม่ไปกวาดซื้อไม่ไปซื้อ ad ตามทีวีดิจิตอลแล้วก็จะต้องมาลงกับไอ้ตามเพจต่างๆโดยใช้
ใช่ ใช่ เออ
Facebook เราก็เลยเราก็เลยเข้าซื้อหุ้น
ใช่
Facebook
ใช่
ก็เป็นเรื่องที่คนทั่วไปจริงๆก็ถ้าคิดก็อาจจะมองออกได้ใช่ไหมฮะ
มองออกได้มันก็ต้องต้อง
อ่า
เขาเรียกอะไรนะมัน ต้อง แวบขึ้นมาได้เห็นอะ
ครับ
ถึงจะถึงจะถึงจะซื้อไงแต่ว่าคนอื่นเขาก็ซื้อเพราะเขาอาจจะรู้ก่อนผมก็ได้นะ
อืมอืม
แต่ผมเพิ่งจะเข้าใจไงอะไรที่ผมไม่เข้าใจผมก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยยุ่งหรอกเพราะผมจะดูไม่ออก
ครับอืม
อย่างไอ้ carbon capture เนี่ย เนื่องจากมันมันก็เรื่องเทคนิคอ่ะ มันก็มีเรื่องของฟิสิกส์เรื่องของเคมีอะไรพวกนี้มันก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันก็ทำให้ผม
ครับ อืม
ดูไม่ยาก
อืม
ดูไม่ยาก
เพราะว่าเรามีความเข้าใจเรามีพื้นฐานทางด้านนี้มา
ถูกแล้วก็ แล้วก็บริษัทใหญ่ๆ เขาก็เริ่มทำกันแล้วไง
ครับ
บริษัทในเมืองไทยก็มี สองสาม บริษัทที่เริ่มมองเริ่มเริ่มลงมือทำเรื่องพวกนี้แล้ว
ซึ่งอาจารย์ก็เล็งอยู่ใช่ไหมฮะที่จะเข้าไปลงทุน
ครับก็ก็ก็มีลงทุนไปบ้างแล้วแหละ
อ่า
อ่า
ก็อาจารย์ก็ บอกผมหลังไมค์เสมอนะฮะก็ปรึกษากันนะฮะก็
ก็ก็ดูไปแต่ว่าเราเราคงไม่นั่นนะ
เราเราพูดไม่ได้ว่ามันเป็นเป็นหุ้นไทย
พูดไม่ได้ไม่ควรพูดอยู่แล้ว
ครับอืม
อืมให้เขาไปดูดูกันเองแล้วกันถ้าสนใจแต่ว่านานอย่าต้องมาตามผมเลยถ้าคุณใจร้อน
อืม ครับอืมอืม
อาจจะหลายปีอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าจะลงทุนแบบจันมนเนี่ยต้องใจเย็น
เออ
นะฮะใจนิ่ง
เออ
มีสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าก็ชัดเจนมากนะครับว่าอาจารย์เป็นคนแบบนี้คือเมื่อกี้อาจารย์พูดแย้มมานิดนึงแล้วก็คืออาจารย์ทิ้งความวุ่นวาย
ใช่ อืม
ในเมืองหลวงนะครับปกติบ้านอยู่นนทบุรีแต่ว่าไปทำไร่อยู่ที่ปราณบุรี
ครับ ก็ไปไปมามา
ก็เป็น จริงๆเป็นเป็นโมเดลที่ผมก็มักจะได้ยินคนชั้นกลางเนี่ยเขาพูดกันบ่อยๆว่าเออพอมีเงินระดับหนึ่งแล้ว
อืม
ก็อยากไปอยู่ไร่อยู่สวนพูดแบบโรแมนติกนะฮะไปทำไร่ปลูกผักนะใช้ชีวิตสงบสงบ
อืม
ของอาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้แค่ฝันน่ะ
อืม
แต่ทำจริงๆนะครับจริงๆอะไรเป็นต้นเหตุที่ทำให้เราไปทำอย่างนั้นนะครับ
คือจริงๆเนี่ยผม เนื่องจากผมเป็นลูก เอ่อชาวบ้านอ่ะแล้วก็วัยเด็กเนี่ยผมอยู่ในสวน
ครับ อืม
เออคือไปเช่าที่ในสวนเขาแล้วก็ปลูกบ้านอยู่
ครับ
น้ำก็ต้องตักน้ำคลองมาใส่โอ่งแล้วก็อาบ ผมก็คุ้นเคยกับชีวิตแบบนี้แล้วก็เอ้ยเราก็ครอบครัวเราฐานะเราก็มั่นคงขึ้นเรามีเงิน
อืม
เราก็อยากจะไปอยู่ตามป่าตามเขาที่มันใช้ชีวิต slow life กับเขาบ้าง แล้วก็
อันนี้อันนี้คือเป็นเป็นความคุ้นเคยตั้งแต่สมัยเด็กแล้วเราก็เราก็คิดว่าสักวันหนึ่งถ้าเราพร้อมแล้วเราก็จะกลับไปอยู่แบบนั้น
สมัยเด็ก ใช่แล้วก็มันมันจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยคือผมขับรถผ่านไปแถวนั้นน่ะแล้วก็ผ่านที่แปลงเนี้ย
แถวแถวปราณบุรีเนี่ยนะฮะครับ
ใช่ถ้าคุณอาร์ตเคยไปก็จะเห็นว่าข้างหลังมันก็ภูเขาข้างๆมันก็ภูเขาข้างหน้าเป็นสระน้ำใหญ่ที่เขาขุดเอาไว้แล้วอ่ะ
ครับ อืม ครับ location ดีมากชัยภูมิ
ผมก็ ก็เบรกเอียด แล้วช่วงนั้นมันเป็นช่วงหน้าร้อนอ่ะอากาศกำลังใสโปร่งเลยนะ
ครับ
มองไปเอ้ยมันสวยเว้ย เจ้าของอยู่ไหมวะ <laughs> ซื้อเลย
โอ้เป็นรักแรกพบของเรากับที่ผืนนั้น
เออไอ้วู่วามากนะบอกให้อย่าไปทำตามซื้อเลย
แล้วซื้อเลยโอ้อันนี้ คือซื้อหุ้นยังคิดแล้วคิดอีกแต่ซื้อที่นี่ซื้อง่ายมาก
โอ้โหตอนมันไร่ละสองแสนไม่ต้องคิดมาก
ครับนิดเดียว
แต่ว่าจริงๆอยากได้แค่ห้าไร่ว่าจะปลูกบ้านแล้วก็ปลูกต้นไม้ทำเป็นป่าแล้วก็ปลูกบ้านอยู่นะปรากฏว่าไอ้เจ้าของมันบอกว่าห้าไร่มันขายไม่ได้หรอกซื้อก็ต้องซื้อทั้งหมดสิบเจ็ดไร่ซึ่งมันก็ไม่ได้แพงอะไรเราก็ซื้อเขา
ครับ อืม ครับอืม
แต่พอเวลาซื้อเสร็จมันก็เป็นทุ่ง
เป็นเงินไม่ถึงสิบล้านเนาะ
เออเป็นทุ่งนาโล่งๆเงี้ยเราก็ไปยืนดูบอก เห็นโล่งๆสุดลูกหูลูกตาเลย
อืม
แล้วก็บอกว่าไอ้กูวู่วามอะไรไปวะเนี่ยกูทำไงไหววะเนี่ย
ซื้อไปแล้ว
ซื้อไปแล้ว
อ่าฮะ
อืมก็ไม่เป็นไร ไหนๆเราไปแล้วอ่ะเรามาแล้วเราถอยไม่ได้แล้วเสียฟอร์ม
อ่าลองดู
ลองดู
ฮะ
ก็ก็ก็ไปทำ เราก็คราวนี้ก็ต้องไปหาว่าเฮ้ยเราเราจะไปปลูกอะไรตรงนั้นดีวะ เราแล้วเราก็เป็นคนเมืองเรียนจบวิศวะไม่ใช่เกษตรกรความรู้ก็ไม่มีหรอก
ครับ ไอ้ตรงเนี้ยที่สนุกครับ
เออใช่ไหม แล้วถามว่าจะไปทำทำนาเหรอ
อืม
เออจะไปทำไร่อ้อยเหรอไร่ข้าวโพดเหรอไม่ใช่เรามั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมจะเอาคนงานที่ไหนผมจะเอาเครื่องจักรที่ไหนผมไม่ใช่คนที่นั่นน่ะ
อืม อืม
เออผมก็ต้องใช้เวลาในการสร้างความสัมพันธ์กับคนที่นั่น
ครับ
หาคนมาช่วย แล้วผมจะต้องทำอะไรเพราะผมผมคิดว่าไอ้ผมต้องปลูกอะไรที่มันพรีเมียม ทำให้น้อยคุณภาพดีราคาดีแล้วไม่ต้องง้อคนซื้อ
อ่า อันอันนี้ไอเดียของเรานะ ถ้าจะทำต้องพรีเมียม
ต้องพรีเมียม
นะฮะไม่ใช่แค่ปลูกพืชผักผลไม้ที่ที่ไหนก็มีแถวนั้นก็ปลูกสับปะรดเราก็ปลูกสับปะรดอย่างนี้ไม่ใช่
อืม คุณจะไปขายแข่งกับเขาทำไมอ่ะ
อ่าเราต้องทำให้พรีเมียมใช่ไหมฮะ
ต้องพรีเมียม
อ่า
แล้วที่ทำผลไม้พรีเมียมมีอยู่สองที่ในโลก
ครับ
ที่ญี่ปุ่นกับที่ไต้หวัน
ญี่ปุ่น ถูกต้องอ่า
อ่าคุณก็ไปเอาต้นแบบจากญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็ทำอะไรได้เราก็ไปดู
เอา Japanese model มา
ถูกเพราะญี่ปุ่นคุณเมลอนลูกละห้าพันอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ข้าวโพดฝักสองร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยอ่าแต่ของเขาอร่อยจริงนะคุณภาพดีจริงคุณทำได้เท่าเขาไหม
อ่า จริงจริงครับเอ่อฮอกไกโดเนี่ยนะฮะคนชอบนึกถึงหน้าหนาวแต่หน้าร้อนเนี่ยแตงเขาหวานมากอ่า
เออ เออ เมลอนเขาอร่อยมาก
ข้าวโพดข้าวโพดก็ก็หวาน
มะม่วงเขาอะสีแดงทั้งลูก
ครับ
ลูกละพันห้าคู่ละสามพัน
อืม
มะม่วงน้ำดอกไม้เราที่โฆษณาว่าอร่อยที่สุดในโลกเนี่ย
ครับ
ไปขายเขาอะ ลูกหนึ่งครึ่งโล สองร้อยกว่าบาทเขาขายลูกละพันห้ามะม่วงเขา
อืม
คนไทยยังต้องบินไปกิน เมลอนคราวเมลอนที่ที่ญี่ปุ่น
อ๋อผมก็ไปมาแล้วอ่า
ต้องไป ต้องไปกินข้าวโพดฮอกไกโดฝักละสองร้อยกว่าบาทที่นั่น
อ่าครับ ครับ
แต่ถ้าผมทำที่เมืองไทยได้ล่ะ คุณต้องบินไปกินไหมแล้วผมขายฝักละเจ็ดสิบบาทเมลอนผมขายห้าร้อยบาท
ตอนนั้นทำไมถึงถึงกล้าฮะเพราะว่าสมมติว่าสมมติว่าถ้าถ้าเป็นคนไม่มีความรู้เนี่ย
อืม
ข้างๆก็สับปะรดนึกถึงปรานบุรีนะฮะใครไปเที่ยวแถวนั้น
อืม
แล้วเราจะมาปลูกข้าวโพด แบบฮอกไกโดเนี่ย
แล้วก็พ่อแม่พี่น้องผมเขาก็บอกอย่างนั้นนะผมบ้าเปล่า
เขาก็พูดแบบนี้ใช่ไหมมึงบ้าเปล่า
ก็ ข้าวโพดผมบอกผมจะขายเจ็ดสิบบาทใครจะบ้ามาซื้อเอง
ครับข้าวโพดบ้าอะไรเจ็ดสิบบาทอ่า
แม่ยายพูด แม่ยายแม่ยายพูด
ครับ
แล้ววันแรกที่ผมเอาข้าวโพดออกมาจากไร่ผมแล้วมาขายได้ฝักละเจ็ดสิบบาทอ่ะ
ครับ
ผมประกาศขายไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแม่งหมด
ผมคือหนึ่งในลูกค้าฮะแล้วผมแล้วผมรับประกันได้ว่ามันอร่อยจริงๆเพราะผมเห็นใน Facebook อาจารย์
เออ แล้วผมไม่ขายต่ำกว่าเจ็ดสิบ
ครับ แล้วรสชาติเหมือนฮอกไกโดเลยครับเพราะผมเคยอยู่ญี่ปุ่นมาก่อนยืนยันได้ว่าเหมือน
เออ แฟนผมก็บอกเขาอยากขายได้มากกว่านี้ลดราคาเหลือห้าสิบบาทบอกไม่
อ่า
ยังไงเจ็ดสิบบาทเนี่ยมันแทบจะไม่ได้กำไรอยู่แล้วเพราะมันปลูกยาก
ครับ อืม
คุณต้องลองผิดลองถูกมาผมผมพังไปห้าขอบเป็นเวลาหนึ่งปี
อ๋อไม่มีช่วง trial and error ถูกไหมฮะลองผิดลองถูก
ถูกเพราะว่า ปลูกยังไงให้มันได้อะ
ครับ
ข้าวโพดเป็นข้าวโพดชอบอากาศร้อนตอนกลางวัน
เออ
แต่ไม่ได้ร้อนจัดอย่างอย่างร้อนที่ผ่านมาสี่สิบองศาเนี่ยคุณปลูกคุณฝืนปลูกคุณตายคุณเจ๊ง
อันนี้ร้อนไปอ่า
ไม่โตแน่นอน
ครับ
ฝนตกมากก็ไม่ได้
อ่า
คุณต้องเลือกวิธีปลูกอย่างปกติผมจะปลูกหลังสงกรานต์สงกรานต์ที่ที่ปราณบุรีเนี่ยมันอยู่ริมทะเล
ครับ
กลางวันมันจะร้อนจัดมากแต่ว่ามันก็ไม่ร้อนเท่าสองปีที่ผ่านมานะ
อ่าไม่ร้อนเหมือนปีนี้เนาะอ่า
อ่าแล้วก็ปกติเนี่ยช่วงสงกรานต์จะมีฝนตกฝนแรกของสงกรานต์มาเมื่อไหร่เตรียมที่แล้วปลูกข้าวโพดชุดนี้ได้เลย
ครับ อ่า
แล้วอากาศมันก็จะเริ่ม เข้าหน้าฝนมันจะไม่ร้อนละมันจะมีฝนผลผลิตจะดีมาก
อืม
แต่สองปีมันนี้ทำไม่ได้เลยเพราะมันร้อนจัด
อืมอันนี้ก็เป็นเรื่องของสภาพอากาศ
อ่าแต่เรารู้แล้วไงว่าช่วงนี้ทำไม่ได้ช่วงนี้ทำได้และช่วงที่ทำได้ดีที่สุดคือช่วงปลายปีแล้วรสชาติจะดีมาก
อืม
แล้วเมื่อก่อนเนี่ย ปลูกเสร็จเราก็ยังไม่กล้าขายพอปลูกเสร็จปุ๊บเรารวบรวมว่าเราได้เท่าไหร่ปุ๊บเนี่ยเรามาประกาศมันก็หมดภายในครึ่งชั่วโมงแต่ผมเหนื่อยไงว่ามันปลีกย่อยหลังๆเนี่ยผมก็บอกว่าใครจะกินเนี่ยสั่งจอง
อ่า ครับ อ่า อ่าอ๋อมี pre-order ด้วยเหมือนหนังสือเลย
ก่อนหยอดเม็ดอ่ะ
ครับ
ก่อนหยอดเม็ดน่ะต้องคุณคุณจะเอากันเท่าไหร่อ่ะมาผมรวมออเดอร์เสร็จผมปลูกตามนั้นอ่ะ
ครับ อ่า อ่า
เออเดี๋ยวนี้ก็จะไม่เห็นผมประกาศขายใครไงเพราะว่า
น่าจะเป็นคนเดียวในประเทศไทยที่ทำได้นะฮะปกติเนี่ย
ก็ก็น่าจะมีหลายหลายท่านแต่เขาไม่เปิดเผยมั้งแต่ว่าเราต้องทำแบบนี้ไม่งั้นไม่งั้นเราอยู่ไม่รอด
ครับ อ่าอ่า ครับ
อ่าแล้วลูกน้องผมเขาก็เขารู้ว่าทุกต้นที่เขาหยอดเมล็ดลงไปเนี่ยมีเจ้าของหมดแล้ว
อืม
แล้วทุกต้นที่เขาเขาไม่ปล่อยให้มันตายเขาดูแลมันอย่างดีเขาจะได้ตังค์แล้ว
อืม
ทุกต้นทุกฝัก
ครับ
แล้วก็ต้น พอเก็บเกี่ยวเสร็จปุ๊บตัดเลี้ยงวัว
อืม
เราก็เก็บขี้วัวมาทำปุ๋ยถูกไม่มีอะไรทิ้งเลย
แล้วก็ไปใช้ต่อได้อีกใช่ไหมฮะ อืมทุกอย่างใช้ได้หมด
อยู่ในนั้นหมด
ครับ
เลี้ยงวัวไว้หญ้าก็ไม่ต้องตัด วัวมันจัดการให้เสร็จเออผมก็ให้เขาดูแลไปจริงๆทำเพื่อเลี้ยงลูกลูกน้อง
อืม ครับ อืม
มะม่วงสีแดงของญี่ปุ่นผมก็มาปลูกเออ
อ่าครับผมผมเคยเห็น
เมลอนผมก็เคยปลูกมาแล้ว
ครับ
รสชาติเนื้อสัมผัสเหมือนญี่ปุ่นผมขายห้าร้อยบาทเอง
อืม
ขายไม่พอขาย
value added อ่า
ไม่เคยไม่เคยพอขายไงแต่นี้มันแก่แล้วมันทำไม่ไหว
ครับ อ่า
<laughs> แต่ว่าใครอยากจะได้โน้ตฮาวตรงนี้เอาไปทำต่อผมก็ยินดี
อันนี้ยินดีถ่ายทอด
อ่าแต่ทีนี้ที่ไร่ก็จะให้ลูกน้องทำบ้างเป็นรายได้เขาแล้วก็ตอนนี้กำลังจะเริ่มปลูกปลูกไม้ใหญ่
อืม อะไรนะครับ
ปลูกไม้ใหญ่
ไม้ใหญ่
ไม้ใหญ่ๆอะไม้ต้นไม้ประดับอะ
อืม
เพราะว่าเราแก่แล้วแล้วลูกน้องผมมันก็ล้อมต้นไม้เป็น
ครับ
แล้วก็ที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ยได้ข่าวว่าซาอุสั่งต้นไม้จากบ้านเราไปนะ
อันนี้เราเห็นเทรนด์ล่วงหน้าอีกแล้ว
รู้ รู้ไหมว่าเขาเอาต้นไม้อะไรซาอุ
ต้นไม้อะไรครับ
สะเดาไทย
สะเดาเนี่ยแหละฮะ
สะเดาไทย
โอ้
ที่หนึ่งมันโตเร็ว
ที่เราเอาเอาดอกเอาใบมันมากินเนี่ยนะฮะ
ใช่แล้วขึ้นตามหัวไร่ปลายนา
ครับ ครับ
สะเดาไทยคุณเชื่อไหม
ซาอุจะซื้อ
ใส่ตู้คอนเทนเนอร์ไปล้อมเนี่ยใส่ตู้คอนเทนเนอร์ไปแล้วส่งไปปลูกป่าที่ซาอุเขาจะทับเขาทำเมืองสีเขียวที่นั่น
อืม
อ่านี่เรื่องจริง
เราก็เห็นว่าเทรนด์มันกำลังจะมา
ก็คือปลูกอยู่กับเรามันก็ เราขายคาร์บอนเครดิตได้นะเพราะว่าสะเดามันโตเร็ว
ครับ
พอมันโตเร็วปุ๊บมันจะดูดซับคาร์บอนมาเป็นมาเป็นไอชิ้นส่วนของมันอะเยอะ
อืม
อันที่สองมันทนแล้ง
ครับอ๋อเหมาะกับที่ปราณบุรีเลย
ทนแล้งทนร้อน ไม้มันสวยเนื้อไม้มันสวยเปลือกไม้มันสวยทรงพุ่มมันดี
อืม อืม
รักษาความเย็นดีตอนที่มันอยู่กับเรา มันก็ให้ร่มเงาให้ความเย็น แต่ถ้าใครอยากจะซื้อผมก็ให้ลูกน้องล้อมขาย
ครับอืม
ผมก็ปลูกไว้เต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวช่วงต้นฝนเนี่ยน้องๆเขาก็จะไปช่วยผมปลูกชุดนี้
ครับ
หลายหลายพันจะปลูกไม้ไทยหายากอะไรพวกนี้
อืม
แล้วก็พอมันโตปุ๊บใครสนใจก็มาล้อมเอาไปขายขายตามโครงการขายตามหมู่บ้านเยอะแยะไป
อืม
ราคาดีเหมือนกันใช้ได้อยู่
เป็นโปรเจกต์ล่าสุดนะฮะเท่าที่ผมฟัง
ก็ก็แก่แล้วอ่ะก็ปลูกเอาไว้แล้วก็ได้ขายวันหลัง
ครับ
อืม
อาจารย์ก็จะทำเพื่ออนาคตตลอดใช่ไหมฮะคือมองไปข้างหน้า
มองไปข้างหน้า
นะครับทำก่อน
ทำไว้ก่อน
มองไปข้างหน้าแล้วก็รอ
ก็สี่ห้าปีบางทีมันก็ได้เร็วกว่านั้นซึ่ง เราก็ไม่รู้หรอกมันจะมาช้ามาเร็ว
ดูแล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับการลงทุนในหุ้นของอาจารย์เหมือนกันนะฮะใช่ไหม
เหมือนกันปลูกต้นไม้มันก็มันก็เกี่ยวกับเรื่องของ net zero แหละ
อืมอืม
คุณก็ได้คาร์บอนเครดิตด้วย ถูกไหมว่าคุณไม่ได้ตัดเอาไปขายนี่คุณขุดไปปลูกใหม่
ครับ เท่าที่ผมฟังจากอาจารย์เนี่ยจริงๆความรู้ลึกรู้จริงศึกษาอะไรศึกษาให้ถึงแก่น
อืม อืมถูก
นะนี่สำคัญมากไม่ใช่แค่เรื่องวิเคราะห์หุ้นนะครับแม้ทั้งมาทำสวนเนี่ยคนทั่วไปรู้ว่าข้าวโพดต้องปลูกอากาศร้อนแต่อาจารย์รู้ลึกกว่านั้นว่าถ้าร้อนขนาดนี้มันปลูกไม่ได้
ปลูกไม่ได้
นะฮะแล้วเราจะ add value มันยังไงนั่นอีกเรื่องหนึ่งละ นะฮะ
ถูกเอ่อร้อนตอนกลางวันต้องเย็นตอนกลางคืนแล้วที่ปราณบุรีมันจะมันอยู่ใกล้ชายทะเลกลางวันมันร้อนแต่กลางคืนมันมันเย็นอ่ะ
ครับ อืม ครับ
เออมันนอนได้หน้าร้อน
อืม
น้องๆไปนอนมานอนกลางคืนไอ้ที่ต้องติดห้องแอร์มันก็บอกนอนได้สบายเลยกลางคืน
ครับ
เดือนเมษานะ
อืม
เออ
เรื่องทั้งหมดนี้อาจารย์คงก็ถ้าเป็นคนที่ติดตาม Facebook หรือเป็นนักลงทุนรุ่นน้องๆนะอาจจะเคยเคยได้ยินมาบ้างเคยอ่านใน
อืม
Facebook ที่อาจารย์เล่านะฮะจริงๆมีมากกว่านั้นนะฮะผมเองเคยติดต่อให้นักการเมืองท่านหนึ่งอะระดับแคนดิเดตนายกอะนะฮะ
ครับ อืม
ไปดูงานที่ไร่ของอาจารย์มาแล้วนะฮะก็เขาเขาก็ได้ความรู้เขาก็ขอเข้าไปเองเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ที่อาจารย์ก็ให้ความรู้กับคนอื่นด้วย
ครับ ครับ ก็ใครใครสนใจก็ยินดี
นี่ไปที่ไร่นะฮะที่ที่ปราณบุรีนะครับ
ครับครับ ก็มีน้องๆไปค้างไปเที่ยวกันบ่อย
อืม ครับ
เดี๋ยวก็จะมีไปเพิ่มๆเขาติดใจกันละอากาศมันดี
ครับ แต่แม้อาจารย์อยู่ไกลขนาดนั้นก็เหมือนปราดปลีกวิเวก ก็ยังอ่านสถานการณ์การลงทุนนะฮะยังอ่านสถานการณ์โลก
อืม
รวมทั้งสถานการณ์การเมืองไทยอยู่เสมอถ้าเป็นอย่างผมอ่านสามก๊กเนี่ยอาจารย์จะเหมือนสุมาเต็กโชอ่ะคือคือทำไร่อยู่
อืม
นะฮะแต่ก็เข้าใจสถานการณ์บ้านเมืองมองเห็นนะครับว่าอะไรเป็นอย่างไร
อืม
จริงๆเร็วๆนี้อาจารย์พูดถึงหนังสือเรื่องหนึ่งนะฮะชื่อ The Chaos King นะฮะก็
อืม ครับ
อาจารย์บอกว่าเป็นหนังสือที่น่าสนใจมากอยากให้เล่าถึงความน่าสนใจของมัน พอสังเขป
คือหนังสือเรื่องเล่มนี้เนี่ยผมได้รับการแนะนำจากผู้แปลเนี่ยโดยบังเอิญเพราะว่าอย่างที่บอกผมสนใจเรื่อง
สั้นๆก็ได้ อืม
Net Zero อยู่เรื่อง
ครับ
Climate Change
อืม
แล้วก็ลงทุนเกี่ยวกับ บริษัทในนี้อยู่ ก็เลยถามน้องคนนี้ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้รู้หรอกว่าเขาแปล
อืม
เอ่อเขาทำงานอยู่กับบริษัทที่ที่เราเคยมาออกรายการกันแล้วเนี่ยนะน้องน้องน้องพรชนกนั่นแหละ
อ่าในออนไลน์นะฮะคุณ คุณพรชนกพวงสุขนะฮะคุณเป้
อ่านเสร็จปุ๊บผมบอกเฮ้ยหนังสือเล่มนี้มันดี
อืม
โดยส่วนตัวผมว่าในรอบสิบปีนี้นะไม่น่าจะมีหนังสือเล่มไหนดีเท่าเล่มนี้นะ
ครับ
ถ้าใครไม่ได้อ่านเนี่ยผมว่าน่าเสียดายมาก
อืม
พอผมอ่านเสร็จปุ๊บผมก็เลยต้องขอเขาเอ่อ เขียนคำนิยมอ่ะเพราะอยากมีชื่อติดอยู่กับผู้เขียนผู้แปล
ถึงขนาดปกติอาจารย์เนี่ยคือใครเชิญไปออกรายการไหนก็ไม่ออกเพิ่งมาออกรายการผมแต่หนังสือเรื่องนี้ถึงขนาดว่าเสนอตัวขอเป็นคนใช้คำว่าขอเลยนะขอเขียนคำนิยมให้
ขอ ใช่ขอจริงๆไม่อายอ่ะขอ
อ่า ครับครับอืมอืม
<laughs> แล้วน้องมันก็เออ ให้เรา แต่หนังสือเล่มนี้ดีเขาเขาจะเขาจะเล่าเรื่องความเสี่ยงที่หลายคนอาจจะไม่ได้ เขาเรียกนะรับรู้ได้ก่อนอย่างเช่นโควิดอย่างเงี้ยช่วงที่มันเกิดแรกๆมีใครตื่นตัวมั้งว่าเฮ้ยมันจะรุนแรงขนาดนั้น
ไม่มีใครคิด
ไม่มีแต่
ครับ
แต่มันมีนักลงทุนระดับ เพื่อนของบัฟเฟตต์อ่ะบิลแอคแมน
อืม
รู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันจะชิบหายกันทั้งโลกเว้ยต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ขนาดโทรไปบอกไอ้เบิร์กไอ้เบิร์กเอ่อบัฟเฟตว่าให้เลื่อนการประชุมบัฟเฟตยังบอกยังคิดเลยไอ้นี่มันเมายาอยู่เปล่าวะ
อืม
สุดท้ายมันเกิดอย่างนั้นจริงๆแล้วเขาก็เตรียมการเอาไว้เพื่อที่จะ ป้องกันพอร์ตเขาและแถมสร้างผลตอบแทนได้มหาศาลด้วยเป็นพันเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
ในไอ้อย่างเงี้ยเขาก็จะพูดเขาจะเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดมาแล้วเนี่ย
อืม
ในอดีตว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยนักลงทุนไม่ได้ไม่ได้รับรู้เลยว่าเฮ้ยมันจะรุนแรงแล้วก็ไม่ได้เตรียมป้องกัน
ครับ
หายนะมันก็เกิดขึ้นตั้งแต่ Black Monday เมื่อหลายสิบปีก่อน เหตุการณ์ซับไพรม์เหตุการณ์โควิด
อืม
แล้วยังพูดถึงเหตุการณ์ซึ่งบางทีเราก็ไม่คิดว่ามันจะส่งผลกระทบนะอย่างเช่นโลกร้อน
มันมันดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวใช่ไหมฮะเราเรามองว่ามันไกลตัวมาตลอด
โลกร้อนมันก็ไม่ได้ไกลตัว จริงๆถามว่าโลกร้อนเนี่ยอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยมันมันทำให้เศรษฐกิจเสียหายไหมทุเรียนก็ผลผลิตไม่ออกนะ
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
เออทุเรียนผลผลิตไม่ออกการท่องเที่ยวเป็นยังไง
อืม
สภาพแวดล้อมในแหล่งท่องเที่ยวของไทยปะการังฟอดขาวอย่างเงี้ย
ครับ
หญ้า เอ่อหญ้าทะเลซึ่งเป็นอาหารของพยูนของเต่าทะเล
อืม
ตายเรียบหมดแล้วอ่ะ
คนไปเชียงใหม่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ happy แล้วต้องหนีไปชายทะเลอ่า
คุณไปเชียงใหม่อ้าว มีแต่ควันพิษอากาศก็ร้อน
อ่า ครับ
มีไฟป่า
อืม
มันสร้างความเสียหายทำให้ชีวิต วิถีชีวิตคนเปลี่ยนน่ะแล้วถามว่านักท่องเที่ยวต่างชาติมาแล้วไม่ได้ดำดูปะการังระบบนิเวศในทะเลที่สวยๆเงี้ย
อืม อืม ครับ
เขาจะมากันเหรอ มันเสียหายอ่ะ
อืม
การทำงานก็ประสิทธิภาพต่ำลงยิ่งร้อนยิ่งเปิดแอร์ยิ่งปล่อยคาร์บอนเยอะความเสียหายมันเยอะ
ครับ
คนป่วยคนไข้คนไม่สบาย
อืม
มันมันมันจะส่งผลกับระบบเศรษฐกิจจนจนกระทั่งทำให้ เราต้องถูกบังคับให้ธรรมชาติมันบังคับให้เราหยุดไปเองอ่ะเพราะมันมันจะดันมาทางเศรษฐกิจเหมือนโควิดอะไร
ครับ อืม
สุดท้ายแล้ว กระทบกับเศรษฐกิจไหมล่ะ
กระทบแน่นอน
อ่าโลกร้อนก็เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันค่อยๆมามันก็เหมือนกับเราอยู่ในบ่ออยู่ในหม้อต้มกบอ่ะ
อ่ากว่าจะรู้ตัวเนี่ยเราอาจจะสุกแล้ว
ก็ ตลาดหุ้นก็ถล่มตุ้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 มมา จนแบบเอ๊ะมันถล่มมาได้ยังไงอะไรนักหนา จริงๆแล้วมัน มันควรจะค่อยๆลงมาแต่ว่าตอนนั้นทุกคนในโลกนี้ยังไม่รับรู้ พอมารับรู้พร้อมๆกันด้วยความกลัวก็โยนทีเดียวเลย
อืม ครับ
มันก็เลยรุนแรง
อืม
โลกร้อนนี่ก็เหมือนกันนี่เขาเขาเขาก็พูดถึงโลกร้อนเรื่องภัยพิบัติ ที่ เอ่อ ไม่น่าจะเกิดขึ้นเรื่องการสงคราม
ครับ
เขาจะพูดอีก สามสี่ เรื่องในหนังสือเล่มนั้นน่ะ
อืม
ซึ่ง มีความเป็นไปได้ที่จะ ส่งผลให้เกิดอะไรอะไอเหตุการณ์รุนแรงซึ่ง อาจจะมีผลก่อต่อพอร์ตการลงทุนของเราต่อ อะไรอีกหลายๆอย่างซึ่งต้องระวังไว้
อืม ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องอย่างหนึ่งที่ที่ทำให้ผมรู้ว่าเฮ้ยผมมองเรื่องของ Net Zero เนี่ยเรื่องของโลกร้อนเนี่ยเราเตรียมลงทุนเตรียมรับอะไรพวกนี้ น่าจะมาถูกทางด้วย
อืม
นั่นแหละหนังสือเล่มนี้ผมถึงได้บอกว่าทุกคนควรจะอ่าน
ครับเหมือนที่
โดยเฉพาะพวก Fund Manager พวกนักลงทุนนะ
อืม
ต้องได้อ่านหนังสือพวกนี้ไม่งั้นคุณจะเสียใจที่คุณไม่ได้ไม่ได้อ่านเล่มนี้
แล้วเราก็จะรู้ได้ว่าทำไมพวกนักลงทุนชั้นเซียนที่ถูกอ้างถึงในหนังสือนะสามารถใช้คำว่าหยิบเงินจากกองไฟอะคือสามารถทำเงินได้ในภาวะวิกฤตที่คนทั่วโลกสิ้นเนื้อประดาตัวกัน
ถูก ถูก อย่างกองทุน Universa ซึ่งเป็นต้นตำรับพวกนี้
ครับ
ช่วงโควิดเนี่ยทำกำไร สี่พันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วมันมีบันทึกเขาไม่ได้มั่วไม่ได้โม้
ตัวอาจารย์เองได้ใช้วิธีเหล่านั้นไหมครับ
เอ่อช่วงที่ผ่านมาก่อนที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้ไม่ได้ใช้หรอกเพียงแต่ว่าผมอยู่ในตลาดมานานพอมันมีอะไรที่มันผิดสังเกตอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะค่อยๆถอยออกมา
อืม
อย่างล่าสุดที่อิหร่านอิหร่านกับเอ่อ
อ่าครับ
เอ่ออิสราเอลเนี่ยรบกันเนี่ย
อ่า
ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยตลาดมันขึ้นแปลกๆเว้ย
อืม
ขึ้นแบบ มันมีอะไรมีอะไรแปลกๆมากคือจิตใต้สำนึกนะผมก็ไม่รู้หรอกผมตอบไม่ได้อะอันนี้อาจจะไม่ใช่วิทยาศาสตร์ ผมก็ลดการลงทุนลง มันก็แปลกนะมันก็มันก็ถล่มกันจริงๆแต่มันก็นิดเดียวไม่เยอะ
อืม
แล้วมันก็กลับมา แล้วก็มีมีลดเงินลงทุนลงไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็โอเคอะตอนที่มันลงมาปุ๊บผมก็ยังมีเงินก้อน คือปกติผมจะไม่ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วไงเต็มที่ผมก็มีอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะมีแคชอยู่ประมาณสัก
ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อว่าเหตุการณ์ที่มัน ไม่ ไม่คาดอะมันเกิด
ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอืม
ผมยังมีแคช อีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเฉลี่ยถูกลงขึ้นมาได้อีกซึ่งรอบที่ผ่านมานี่ก็โอเค
ครับ
ก็ยังมีเงินที่จะไปไปช้อนของถูกขึ้นมาได้เยอะพอสมควรนะ
อืม
แต่ว่าพอมามาเรียนรู้ไอ้หนังสือจากหนังสือเล่มนี้มันก็มีเรื่องที่จะต้องไปทำเพิ่มแหละและน่าจะได้ได้ประโยชน์มากกว่าการเตรียมเงินเอาไว้พวกนั้นด้วยซ้ำ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยพูดมากไม่ได้มันเป็นการสปอยหนังสือเดี๋ยวจะอ่านไม่สนุก
อืม
ต้องลองอ่านเล่มนี้ดูอีกไม่นานก็คงจะได้วางตลาดแล้วครับ
ครับ
นะ
สุดท้ายครับอยากให้อาจารย์ฝากมุมมองนะฮะในฐานะปราชญ์เร้นกาย
อืม
ที่ทำไร่อยู่ที่ปราณบุรีนะฮะแล้วมองโลกในเมืองนะฮะไม่ว่าจะเป็นโลกของการลงทุนหรือ
ครับ อืม
โลกทั่วๆไปอยากฝากอะไรถึงนักลงทุน รุ่นน้อง
อืม
ที่ยังอยู่ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายเหล่านี้บ้างฮะ
จริงๆเราเราต้องขยันศึกษานะเราก็มอง มองโลกให้ออก มองว่าอะไรมันจะเกิด แล้วก็อะไรที่มันใช่อะไรที่มันไม่ใช่อะไร
มองไปข้างหน้าอย่างที่อาจารย์บอกนะฮะแล้วต้องรู้ลึกรู้จริงศึกษาให้ถึงแก่น
ถูกต้อง ใช่ แล้วก็ ตลาดหุ้นเมืองไทยเนี่ยมันดูแล้วมันก็ บริษัทมันไม่ค่อยจะเติบโตหรอก แต่มันก็จะมีนะของดีที่ซ่อนๆอยู่ซึ่งมันไม่เยอะ ไอ้ไม่เยอะนี่ก็ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะมันทำให้เราโฟกัสได้ อย่างเช่น Data Center ที่จะมาตั้งในเมืองไทยมันนำอะไรมาบ้าง
ครับ Microsoft อืม
Microsoft เขาก็ต้องการ พลังงานสะอาดใช่ไหมล่ะ
อ่ะเราอย่าไปมองชั้นเดียวว่าเราต้องซื้อหุ้น Microsoft แต่เราต้องมองว่า
ถูก
Microsoft ต้องใช้อะไรในการสร้าง Data Center ใน
เออ
level นั้น
ใช่อย่าไปมองว่าให้บริษัทรับเหมาอย่างเดียวไหม
อ่า
ทดต่อไปเขาจะอยู่กับเมืองไทย
อันนั้นมันตื้นไปมันเป็น first level thinking
Data Center ของ Microsoft บิลเกตเป็นเจ้าพ่อเรื่องพลังงานสะอาดเลยเดินทางยังต้องซื้อไอ้ไอ้น้ำมันเครื่องบิน low carbon มาใช้เลย
ครับ
พลังงานสะอาดใครผลิตบ้าง
อืม
เขาจะได้ประโยชน์ไหม
ครับ
ใช่ไหมฮะ ใครจะได้ประโยชน์จากไอ้ไอ้ Data Center นี้บ้างมีเยอะแยะ มองไปเถอะครับมันก็มีเพราะว่าพอเข้ามาปุ๊บอะไรอะไรมันก็จะตามมาอีกเยอะ เรื่องของ Net Zero บริษัทในเมืองไทยใครทำบ้างไอ้ประเภทปลูกปลูกต้นไม้สร้างอะไรอะมาขายคาร์บอนเครดิตอะ หลอกกัน
อืม
ไม่ได้ชิ้นเป็นอันอะไรหรอก
ครับ
ไปดูซิว่าบริษัทไหนทำเรื่องพวกนี้ทำเรื่อง solution ของพลังงาน solution ของการ รักษาสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต ไปมองพวกนั้นดูซิว่าเขาทำจริงทำจังแล้วก็มีอนาคตกับไอ้ธุรกิจนี้ไหม
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างง่ายๆแล้วก็ในในตลาดหุ้นบ้านเรามันก็ยังพอมีครับมันไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าก็ดีนะมันจะได้ช่วยให้เราไม่ต้องไปดูเยอะโฟกัสได้